ผมว่า อีกเพลงดีไหมครับ ผม ผม ถือว่าเห็นใจพี่เขานะ เห็นใจพี่เขานะคุณแม่ อ่ะ คุณแม่คุณแม่ถามว่าพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ
ชื่อมอสครับ เสียงเหมือนหนวดเอ๊ะเหมือนเหนื่อยเลย
ก็เหนื่อย
ก็เหนื่อยนะ โอ้โห สูดเข้าไปลึกๆนี่ พี่มอสรักทุกคน ตอนนี้แม่ชอบ นะ เอาอีกโอ้โหมาอีกแล้วคุณแม่ใจปั้มนะ เอาเลยครับเต็มที่นี่อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่พักหายใจโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ โอ้ย ฮะ วันนี้นอนหลับแล้วฝันดีเลยใช่ไหมฮะ สบายแล้วทีนี้ สบายแล้วครับทีนี้ นะ อ่ะถ่ายรูปใช่ไหม มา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 ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าแม่ครับ พี่ลงไปคุยข้างล่าง ไปเคลียร์ใจกันหน่อย อ่า สนุกกันไหมฮะ พอกันหรือยังครับ ดูจากทรงแล้วไม่น่าจะพอพี่เต้นไหวไหมอีกเพลง แม่ชอบ แม่ชอบถามพี่มอสพี่มอสชอบไหม นะ ผมว่า โอ้โห ได้ครับ อ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ครับขอบคุณครับ อีกเพลงใช่ไหม เพลงเร็วอีกเพลงใช่ไหมฮะ ตอนนี้ไม่คุยกับผมแล้วนะติดใจกับคุยกับพี่มอสอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย เอาละ